ย้อนรอยคดีแพะรับบาปสุดโด่งดังในตำนานเชอรี่แอน ดันแคนตอนจบ สืบเนื่องจากตอนที่แล้ว หลังจากที่เชอรี่แอน ดันแคนถูกพบเป็นศพ โดยฆาตกรใช้สายรัดคอจนขาดอากาศหายใจ และนำศพไปทิ้งบริเวณป่าแสมบางสำราญ นำไปสู่การจับผู้ต้องหาถึง 5 คน ซึ่งในเวลา 6 ปีต่อมา ศาลจึงมีคำพิพากษา พวกเขาทั้ง 6 คนไม่มีความผิด จนเป็นคดีที่กล่าวขานในเรื่องของการจับแพะมากที่สุดคดีหนึ่ง แล้วใครอยู่เบื้องหลังเรื่องราวอันน่าหดหู่ใจนี้ เชิญติดตามต่อได้เลยครับ จากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังของเสี่ยวินัยพบว่า มีเส้นทางชีวิตที่ไม่ธรรมดา และจบการศึกษาในระดับที่ไม่น่าเชื่อว่าจะสวนทางกับพฤติกรรมที่แสดงออกเช่นนี้ เสี่ยวินัยเกิดในครอบครัวที่จัดได้ว่าเป็นผู้มีอันจะกิน บิดาและมารดานับได้ว่าเป็นผู้มีฐานะทางการเงินที่ดีครอบครัวหนึ่งเลยทีเดียว เสี่ยวินัยสำเร็จการศึกษาวิชาออกแบบและสถาปัตย์จากสหรัฐอเมริกา จากนั้นก็กลับมาทำงานในประเทศไทยปี 2519 โดยประกอบอาชีพเกี่ยวกับการก่อสร้าง และได้มาพักอาศัยอยู่กับมารดาที่บ้านพักเยื้องตรงข้ามสน.ทุ่งมหาเมฆ ซอยสวนภูเขตยานนาวา ต่อมาประมาณปี 2523 ได้เปิดภัตตาคารชื่อสามก๊ก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักในซอยสวนภู และได้รู้จักกับนางสาวสุวิบูลย์หรือกุ้ง โดยการแนะนำของน้องสาวตนเอง หลังจากรู้จักกันได้เพียง 2 เดือน ก็ได้เสียมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับสุวิบูลย์ แต่ไม่ได้แต่งงานกัน เพราะแม่ของฝ่ายหญิงไม่ปลื้มเสี่ยวินัย ด้วยความสัมพันธ์ที่มีต่อกันอย่างแน่นแฟ้น ทั้งสองคนจึงได้ร่วมทุนกันสร้างคอนโดมิเนียมชื่อ Riverview Condominium เป็นอาคารให้เช่าพักจำนวน 8 ชั้น อยู่แถวตลาดน้อยสัมพันธวงศ์ในปี 2524 ระหว่างที่ร่วมดำเนินกิจการและมีสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับสุวิบูลย์อยู่นั้น ในปี 2528 เสี่ยวินัยได้รู้จักกับเชอรี่แอน ดันแคนอายุ 16 ปี ที่ร้านอาหาร PJ สุขุมวิท 19 ซึ่งเป็นของบิดาและมารดาของเชอรี่แอน เสี่ยวินัยเกิดหลงใหลและปลื้มในเรือนร่างของลูกครึ่งอเมริกันผู้นี้เหลือเกิน และในที่สุดความฝันของเสี่ยวินัยก็บรรลุผล เมื่อแม่ของเชอรี่แอนยินยอมให้เสี่ยวินัยพาไปเลี้ยงดูอุปการะและอยู่กิน โดยมีเรือนหออยู่ที่ห้องพักใน Riverview Condominium ซึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้แม่ของเชอรี่แอนตัดสินใจทำเช่นนั้น เพราะเป็นผลมาจากความร้าวฉานที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ผู้เป็นพ่อชาวอเมริกันมีพฤติกรรมที่ไม่พึงปฏิบัติในทำนองชู้สาวต่อลูกในไส้หลายต่อหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเมา แม่ของเธอจึงตัดสินใจให้เสี่ยวินัยดูแลเชอรี่แอนในเวลาต่อมา นอกเหนือจากการลงทุนร่วมกับนางสาวสุวิบูลย์ในกิจการให้เช่าคอนโดมิเนียมแล้ว เสี่ยวินัยยังดำเนินกิจการอื่นๆอีกมากมาย โดยในปีพ.ศ. 2529 ได้ตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัด Quality Architect and Maintenance หรือ QAM ประกอบธุรกิจก่อสร้างตกแต่งอาคาร ประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและซ่อมแซมบ้าน สำหรับต้นตอปัญหาความขัดแย้งของรักสามเศร้าที่เกิดขึ้น ระหว่างเสี่ยวินัย สุวิบูลย์ เชอรี่แอน กลายเป็นศึกชิงรักหักสวาทที่บานปลายใหญ่โต นำไปสู่คดีฆาตกรรม อันลึกลับซับซ้อนและโหดร้ายป่าเถื่อน อีกทั้งยังสืบทอดความทุกข์ร้อนแสนเข็ญไปสู่บรรดากลุ่มแพะรับบาปของคดีและทายาทจวบจนปัจจุบันอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น ถ้าจะกล่าวว่าเป็นผลมาจากความเจ้าชู้ไม่รู้จักพอของเสี่ยวินัย ก็คงจะไม่เกินเลยไปนัก เพราะขณะที่สังคมรับรู้ว่าเสี่ยวินัยอยู่กินกับสุวิบูลย์ก็ยังแอบเล็ดรอดไปหาความสุขกับหญิงอื่นอย่างไม่ลดละตลอดเวลา และมีผู้หญิงผ่านเข้ามาในชีวิตอย่างมากหน้าหลายตา กระทั่งสร้างความไม่พอใจให้กับสุวิบูลย์ ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูทางการเงินของเสี่ยวินัย เท่าที่ทราบนอกจากสุวิบูลย์และเชอรี่แอนแล้ว ก่อนหน้านั้นเสี่ยวินัยยังแอบลักลอบได้เสียกับทิพวรรณหรือน้อย ซึ่งเป็นคนรับใช้ในบ้านของแม่ตนเองอีกด้วย ทิพวรรณได้เข้ามาเป็นคนรับใช้อยู่ที่บ้านแม่ของเสี่ยวินัยขณะที่มีอายุ 14 ปี โดยได้รับเงินเดือนในครั้งแรก 350 บาทต่อเดือน ต่อมาเมื่ออายุได้ 16 ปี ก็ได้ตกเป็นภรรยาของเสี่ยวินัยแบบลับๆ หลังเกิดคดีฆาตกรรม ในระหว่างที่เสี่ยวินัยหลุดจากคุกเป็นคนแรก ปรากฏว่าแทนที่เสี่ยวินัยจะขัดแย้งกับสุวิบูลย์เพราะเป็นต้นเหตุให้ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาและหวิดที่จะมีชะตาชีวิตเหมือนกับแพะทั้ง 4 คน เสี่ยวินัยกลับพยายามที่จะหาทางคืนดีกับสุวิบูลย์ไม่มีใครทราบว่าเสี่ยวินัยมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ แต่สามารถคาดเดาได้ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ความพยายามในการคืนดีกับสุวิบูลย์ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะมีอยู่วันหนึ่ง เสี่ยวินัยไปหาสุวิบูลย์ที่บ้าน และพบเห็นกับตาตนเองว่า อดีตคู่ขาเก่าคนนี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพลตำรวจโทรำเลิศธรรมนิธา รองผู้กำกับการสภอ.สมุทรปราการ ซึ่งเป็นหนึ่งในพนักงานสอบสวนคดีนี้ เสี่ยวินัยกับพันตำรวจโทรำเลิศเกิดมีปากเสียงกันจนมีการแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน โดยเสี่ยวินัยแจ้งความว่าพลตำรวจโทรำเลิศขู่ฆ่า ส่วนพลตำรวจโทรำเลิศแจ้งความว่าถูกเสี่ยวินัยพูดจาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ในขั้นแรกที่เสี่ยวินัยถูกจับกุมและตั้งข้อกล่าวหานั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงข่าวว่า มูลเหตุสำคัญที่สุดที่เป็นเหตุจูงใจที่ทำให้เสี่ยวินัยวางแผนฆ่าเชอรี่แอน เนื่องจากเขาจับได้ว่าเชอรี่แอนแอบมีชายหนุ่มคนใหม่ แถมยังพามาค้างที่คอนโดของเขาอีกด้วย พิษรักแรงหึงทำให้เขาใช้วิธีจ้างวานบริวารใกล้ชิด ให้อุ้มเชอรี่แอนไปฆ่าด้วยความแค้น ผลสรุปเรื่องราวแห่งคดีทั้งหมดนี้ พยานโจทก์ให้การว่า กลุ่มฆาตกรได้ทำการมอมยาผู้ตายให้สลบ อาจด้วยการโปะยาบนรถแท็กซี่ หลังจากนั้นจึงนำร่างของเธอไปที่เกิดเหตุ โดยอาจปล่อยร่างของเธอค่อยๆจมลงน้ำจนขาดใจตายไปเอง อย่างที่เหตุการณ์ปรากฏ ซึ่งตอนแรกบอกว่าบีบคอจนตาย แม้ว่าจำเลยทั้งหมดจะให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหามาตั้งแต่ถูกจับกุมและในชั้นสอบสวนก็ตาม แต่เมื่อความจริงเปิดเผยออกมา ทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว เพราะพวกเขาทั้งถูกซ้อมทรมานด้วยวิธีต่างๆนานาสารพัดสารพัน จากคดีง่ายๆกลับกลายเป็นคดีซ้อนคดี จนแยกไม่ออกระหว่างกลุ่มฆาตกรและแพะรับบาป หลังจากรู้ว่ากลุ่มฆาตกรที่จับมาเป็นแพะรับบาป เจ้าหน้าที่ต้องตรวจรื้อคดีใหม่หมด โดยเริ่มต้นจากสภ.สมุทรปราการ และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น นอกจากจะจับกลุ่มฆาตกรในคดีแล้ว ยังต้องวางแผนจับกุมกลุ่มตำรวจแหกคอกไปพร้อมๆกันอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นงานหนักเอาการ เวลาล่วงเลยมาจนถึงปี 2535 เกือบ 10 ปีหลังจากเกิดคดีฆาตกรรมเชอรี่แอน เจ้าหน้าที่ที่กองปราบปรามยังไม่ทิ้งคดีนี้เสียทีเดียว มีการรื้อสำนวน สอบปากคำพยาน และรวบรวมหลักฐานใหม่ทั้งหมด ความลับและปริศนาในอดีตค่อยๆกระจ่างออกมาทีละปม จนกระทั่งชุดที่สืบสวนโชว์ผลงานจับกุมกลุ่มฆาตกรตัวจริงได้ โดยกลุ่มสืบสวนในตอนนั้นประกอบไปด้วย พลตำรวจเอกอดิศรจินตนภัทร พลตำรวจโทจตุรงค์เนกคำ พลตำรวจโทโชคดีอนุภาพเดช ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์พัฒนาเจริญ การรื้อฟื้นคดีที่ศาลพิพากษาตัดสินไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ทำกันง่ายๆ ในวงการยุติธรรมไทยในสมัยนั้น ทั้งสามฝ่ายคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ อัยการ และผู้พิพากษา ต้องดำเนินการทั้งตัวบทกฎหมาย ด้วยความยุ่งยากหลายขั้นตอนเป็นคดีที่ซ้อนขึ้นอย่างหลายเงื่อน ในโจทย์เดียวกัน ทุกอย่างจึงรื้อฟื้นโดยเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ทั้งหมด เจ้าหน้าที่กองปราบปรามพบว่า นอกจากเสี่ยวินัยจะมีความสัมพันธ์สวาทกับเชอรี่แอนแล้ว เขายังมีผู้หญิงคนอื่นอีก หนึ่งในนั้นคือสุวิบูลย์หุ้นส่วนธุรกิจของเสี่ยวินัย และนอกจากนั้นก็ยังมีผู้หญิงอีก 2-3 คนในบริษัทก่อสร้างที่เป็นคู่ขาของเขา ตำรวจสืบแกะรอยจากคู่ขาของเสี่ยวินัยทุกคน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2538 ข่าวการฆาตกรรมเชอรี่แอนกลับมาโด่งดังอีกครั้ง เมื่อเจ้าหน้าที่กองปราบปรามจับกุมผู้ต้องหาคดีนี้เป็นครั้งที่2 ประกอบไปด้วย นายสมใจและนายสมพงษ์บุญยฤทธิ์ สองสีพี่น้องที่เชื่อกันว่าเป็นคนสังหารเชอรี่แอนตัวจริง วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2538 จับนายสมัครทูปบูชาการ และนายว่องไวผู้ร่วมทีมสังหาร วันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2538 สุวิบูลย์เดินเข้ามามอบตัวในฐานะถูกกล่าวหา ว่าเป็นผู้จ้างวานแต่ใช้หลักทรัพย์ 5 ล้านบาทประกันตัวออกไปได้ วันที่ 18 มกราคม ปี 2539 ตำรวจจับกุมนายประมวลพัดโพธคนขับรถสามล้อในข้อหาแจ้งความเท็จ และในที่สุดศาลตัดสินจำคุกเขาเป็นเวลา 8 ปี ในชั้นศาล ตำรวจได้ประมวลเหตุการณ์และหลักฐานต่างๆ สรุปส่งฟ้องศาลดังต่อไปนี้ นางสาวสุวิบูลย์เกิดความหึงหวงเชอรี่แอนขึ้นมา เมื่อสืบรู้ว่านายวินัยมีความสัมพันธ์สวาทกับเธออย่างลับๆ และได้นำเชอรี่แอนมาเลี้ยงดูจนออกหน้าออกตา ส่งเสียค่าใช้จ่ายต่างๆให้ ด้วยความแค้นและริษยาหึงหวง จึงจ้างวานให้คนอื่นอุ้มเชอรี่แอนไปฆ่าโดยไตร่ตรองและวางแผนไว้ก่อน โดยมีนายสมพงษ์และนายสมใจสองมือฆ่าซึ่งทั้งคู่เคยเป็นพนักงานบริษัทของเสี่ยวินัยมาก่อน จึงรู้จักเชอรี่แอนพอสมควร อีกทั้งยังเคยรับส่งเชอรี่แอนอยู่บ่อยครั้ง และบางครั้งภรรยาของเขาทั้งสองก็เคยเป็นพี่เลี้ยงเชอรี่แอนมาก่อน แต่ภายหลังเกิดมีเรื่องบาดหมางกับเสี่ยวินัย จนต้องย้ายมาทำงานกับสุวิมลแทน ด้วยความแค้นที่มีต่อเสี่ยวินัยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทั้งสองจึงรับปากกับสุวิบูลย์อย่างง่ายดาย และด้วยความรู้จักสนิทสนมกับเชอรี่แอน จึงเป็นเรื่องง่ายมากที่จะหลอกเธอไปฆ่า นายสมัครทูปบูชาการ ก็มีความสนิทสนมกับกลุ่มฆาตกรกลุ่มนี้ด้วย นายพีระว่องไววุฒิเป็นเพื่อนสนิทกับนายสมพงษ์และนายสมใจ และเป็นโชเฟอร์แท็กซี่มรณะ ที่ไปรับส่งเชอรี่แอนที่หน้าประตูโรงเรียน จนพบจุดจบของชีวิต แต่เจ้าหน้าที่กันตัวเขาไว้เพื่อเป็นพยานในคดีนี้ แผนการฆ่าก็ง่ายดายนัก คือเดินทางไปรับเชอรี่แอนที่โรงเรียนพระกุมารเยซูวิทยาในซอยสุขุมวิท 101 โดยนายสมพงษ์และนายสมใจ ใช้อุบายล่อหลอกเชอรี่แอนในเรื่องที่เกี่ยวกับเสี่ยวินัย จนเธอหลงเชื่อวางใจและยอมขึ้นรถไปด้วย ระหว่างทางที่ขับรถไปบางปู เธออาจจะรู้สึกตัวว่ามันมาผิดเส้นทางที่ควรจะเป็น เธอคงพยายามหนีออกจากรถ และมีการต่อสู้ขัดขืนเกิดขึ้นในแท็กซี่มรณะคันนั้น ด้วยรู้ล่วงหน้าแล้วว่าชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไรในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า กลุ่มฆาตกรจำเป็นต้องบีบคอเธอจนหมดสติ จนถึงหลักกิโลเมตรที่ 43 ตำบลบางปูใหม่ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นป่าแสมรก ร้าง และเปล่าเปลี่ยว กลุ่มฆาตกรนำร่างของเธอไปทิ้งไว้ในร่องน้ำจนจมน้ำตาย และชาวบ้านมาพบศพในอีก2 วันต่อมา นี่อาจเป็นผลการตัดสินที่ล้มมวยคนดูทั้งประเทศก็ได้ วันที่ 6 สิงหาคม ปี 2540 เกือบ 2 ปีต่อมา หลังจากจับกลุ่มฆาตกรและผู้จ้างวานตัวจริง ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้ตัดสินประหารชีวิตสุวิบูลย์ พัฒพงษ์พาณิชย์ ผู้จ้างวาน รวมทั้งนายสมพงษ์บุญยฤทธิ์และนายสมัครทูปบูชาการ สองมือฆ่าก็ถูกพิพากษาให้ประหารชีวิตเช่นเดียวกัน ต้นปีพ.ศ. 2542 ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้ประหารชีวิตโดยไม่ลดหย่อนผ่อนโทษ แต่วันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2542 ศาลฎีกาพลิกคำตัดสินจากสองศาลแรก โดยให้ปล่อยตัวสุวิบูลย์ไป เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ แม้ว่าจะทำให้เชื่อว่าสุวิบูลย์เป็นคนจ้างวานฆ่าเชอรี่แอนตัวจริงก็ตาม ส่วนสองมือฆ่าศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ส่วนกลุ่มตำรวจชุดแรกของสภอ.เมืองสมุทรปราการที่สืบสวนคดีนี้และปั้นพยานเท็จเพื่อจับแพะขึ้นมานั้น ทั้งหมดไม่ได้ถูกลงทัณฑ์แต่อย่างใด เพราะศาลตัดสินแล้วว่ากระทำลงไปตามขั้นตอนของการสอบสวน ตามกฎหมายทุกประการ ปัจจุบันบางคนก็ได้ดีในหน้าที่การงานด้วยซ้ำ ส่วนเสี่ยวินัยต้นเหตุทุกวันนี้ยังไม่เลิกพฤติกรรมเดิมๆ นอกจากนี้ยังฟ้องร้องครอบครัวของแพะรับบาปในเรื่องการแบ่งฟ้องค่าสินไหมทดแทนคดีนี้อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น ความตายของเชอรี่แอนกลายเป็นตำนานฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่สุดในประเทศ ผลพวงของคดีที่ตามมาก็คือ เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการยุติธรรมมากมาย ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการและผู้พิพากษา ปี 2539 สำนักงานอัยการสูงสุด จัดเสวนาวิชาการเรื่อง คดีเชอรี่แอน กระบวนการจะคุ้มครองเสรีภาพของผู้บริสุทธิ์ได้อย่างไร จากการเสวนาครั้งนั้น ได้มีการปรับปรุงขั้นตอนยุติธรรมบางอย่าง ซึ่งมีผลใช้บังคับอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอีกด้วย สำหรับคดีของเชอรี่แอน ดันแคน เป็นคดีเหยื่ออยุติธรรมที่แสดงถึงรอยด่างพร้อยของวงการตำรวจไทย และคดีนี้เป็นคดีสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการยุติธรรมอีกด้วย ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ